ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะได้แบบแบบนี้นะครับ ก็ add ไลน์มาที่เบอร์ผมนะเดี๋ยวผมจะแจกให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมก็หามาตั้งเก็บไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะฮะก็ยังมีอีกหลายตัวนะ นะครับ ก็เผื่อที่จะ ทำเกิดถ้ามันซีดหรือโดนแดดเลียอะไรเงี้ยเราก็จะเปลี่ยน นะครับยังไงที่ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ บินแบบเป็น FPV แล้วก็มีเรือนไมค์ แบบนี้ นะครับ ให้เห็นด้วยแต่นี้ความสมจริงมาแน่นอนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรับชมในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็จะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู นะครับอยากจะ สนใจอยากจะมาบินแบบเป็นเครื่องบินปีก FPV แบบนี้นะฮะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said that
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับเครื่องบินปีก FPV นะครับปีกบน นะครับที่ผมทำคลิปในเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็มี ไม่มีเรือนไมค์นะครับ นะครับวันนี้ มีเรือนไมค์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองบินกันนะครับว่ามันให้ความสมจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ พอเวลาที่มันมีมันมีหน้าปัด นะครับว่าเราเออมันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของ อี ซี หนึ่งสามห้า เอฟ ศูนย์หก นะครับ ที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับก็ ตอนนี้รื้อทุกอย่างออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ตัว body กับชุด grip base นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวของมานะครับเดี๋ยวของตอนนี้ของยังไม่มานะครับของกำลังจะเดินทางมานะครับยังไงก็รออีกสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ E อี ซี หนึ่งสามห้า เอฟ ศูนย์หก นะครับ ลำสีเหลืองๆนะครับที่มันเป็นล็อกความสูงได้นะครับ ผมก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะถ้าใครที่สนใจนะครับสำหรับ ถ้าใครที่มาดูช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง คลิปที่เป็นคลิปที่ เป็นคลิปหลักในช่องของผมนะครับก็จะเป็นตัว เอฟ ศูนย์หก อี ซี หนึ่งสามห้า นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุ ที่ล็อกความสูงได้แล้วก็บินได้นิ่งด้วยนะครับเหมือนมี จี พี เอส นะครับ ยังไงสนใจก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับราคามีการปรับขึ้น เรื่อยๆนะครับยังไงก็ใครสนใจก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไงติดตามรับชมนะครับกับเจ้าตัว เอฟ ศูนย์ หก อี ซี หนึ่งสามห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้มาบินลำนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูสำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัวเครื่องบินปีกเป็นแบบ เอฟ พี วี แบบนี้ ก็ไม่ยากเลยนะครับใครที่มีเครื่องบินปีกอยู่แล้ว นะครับ อยากจะได้ ความสมจริงอยากจะขึ้นไปขับเองนะครับ ใครมีความใฝ่ฝันในวัยเด็กนะครับว่าอยากจะขับเครื่องบินแต่ไม่มีโอกาสเครื่องบินลำหนึ่งก็เป็นล้านนะครับไม่มีใคร ไม่มีโอกาสได้ซื้อมา ขับแน่นอนนะครับ ก็ราคาที่สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องไป ทำ เป็นเป็นใบอนุญาตบินด้วยนะครับ ซึ่งยุ่งยากมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเป็นนักบินได้นะครับโดยที่เราใช้งบประมาณแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับและอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าพลาดหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดเครื่องบินตกขึ้นมาเราก็ไม่เป็นอะไรนะครับ นะครับแต่ถ้าเราไปขับของจริงเนี่ย มันคือชีวิตเลยนะครับที่เราจะต้องไปอยู่บนนั้นนะก็อันตรายมากๆนะครับแต่ถ้าเราบินแบบนี้เรายืนอยู่ข้างล่างเราใส่แว่น นะครับเราบินอยู่ข้างบน ก็เครื่องบินตกก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ พอมีเรือนไมล์แล้วนะครับ โปรเจกต์ต่อไปก็คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะแต่ที่เหลือก็เดี๋ยวคงจะบินอาจจะหาเป็นแบบว่า ดิจิตอลหรือว่าไฟเอามาใส่นะครับให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะหาดูไฟอีกทีนะครับแล้วก็อาจจะมีกระจกหลังกระจกมองหลังนะครับกระจกที่อยู่ตรงตรงเหมือนรถเก๋งนะฮะอยู่ตรงข้างซ้ายข้างขวาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะลองหามาดูนะครับมันจะได้มองเห็นข้างหลังได้ด้วยนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับลำนี้อีกเหมือนเดิมนะครับกับพี่หนุ่มพระบาท อาร์ ซี นะครับซึ่งจัด ลำนี้มาให้ผมรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูถ้าใครที่สนใจเครื่องบินปีก เอฟ พี วี นะครับ สำหรับลำตัว ลำตัววิทยุพร้อมบินพร้อมชุดไฟหมดเลย speed control มอเตอร์ใบพัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หรือถ้าอย่างถูกๆก็ สี่พัน กว่าบาท นะครับเพราะว่ามันมีวิทยุด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วตัวลำชุดไฟเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเองนะฮะ สองพัน กว่าบาทแต่ถ้ารวมชุดไฟรวมรวมทั้งวิทยุด้วยวิทยุก็ผมก็จะจัดให้เป็นแบบ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ นะครับตอนนี้ที่บ้าน ผมมีพีระตุสลำใหม่ๆอยู่ลำหนึ่งใครสนใจก็รีบๆทักมานะครับสวยมากๆเลยนะครับจะให้ประกอบหรือว่าจะเอาลำเปล่าไปประกอบเองก็แล้วแต่นะครับ ส่วนชุดไฟเอ้ส่วนชุด เขาเรียกว่าชุด เอฟ พี วี นะครับก็จะมีแว่น มีภาคส่งแล้วก็มีกล้องมีแค่สามอย่างเองนะครับ มีแค่สามอย่างเองก็อยู่ตกราวๆประมาณ ตีไปประมาณ ห้าพัน บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่นะครับตรงนี้ต้องมาคุยกันนะครับแต่ผมประมาณการว่าราคาอยู่ที่ประมาณนี้ตัวแว่นนะผมก็จะเอาตัว Enchant ให้ไปนะครับ Enchant Enchant ใช้ดีนะนะครับเป็นแบบเสาเดียวนะครับ นะครับเป็นแบบเสาเดียวแล้วก็มีตัวภาคทรง นะครับ เป็นประมาณหกร้อยวัตต์ นะครับหกร้อยวัตต์แล้วก็ตัวกล้องของอ่า Foxeer นะครับเอามาตรฐานแบบนี้ดีกว่าอย่าไปเอาของถูกมากๆนะครับถ้าของถูกมากๆเนี่ย ภาพที่เห็นมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มองยากด้วยนะครับแล้วก็บินไม่ได้ มาเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับกล้องตัวนี้ก็ตัวละประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเกือบพันนะครับใช้แบบนี้ไปเลยดีกว่านะครับถ้าแบบว่าตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย อันนี้ผม คิดว่ามันไม่ค่อยโอเคอะนะครับมันเป็นของถูกนะครับของถูกและดีมันไม่มีในโลกนะครับมาใช้แบบนี้ดีกว่าแต่ว่าผมจัดประมาณมาตรฐานไปให้ก็คือก็ประมาณนี้นะครับประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลานะครับไปเลยครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันสมจริงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ หนึ่งสองสามโอเค ภาพมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะมี เรือนไมค์ นะครับมีเรือนไมค์ นะครับ ให้ความสมจริงมากๆเลยนะครับหันกล้องมาทางซ้ายทางขวา ขวานะครับ อ่ะไปบินกันเลยดีกว่า ว้าว สมจริงมากๆนะครับท่านผู้ชม นะครับสมจริงโคตรสมจริงเลย สมจริงมากๆเลย ทีนี้บินนะฮะทีนี้ลองบินดูนะครับ โอ้สมจริงมากๆ เนี่ยครับ เวลาที่เราบินนะครับเราอย่าไปบินไกลเกินไปนะครับเราบินแบบวนๆ เราพยายามหันกล้องไปทางซ้ายทางขวาแล้วให้เห็นตัวเราที่ยืนอยู่นะครับเนี่ยครับ ผมจะยืนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเครื่องบินปีกบน ก็จะบินไม่เร็วมากนะครับก็จะช้าๆแบบนี้นะฮะ นะครับตอนนี้บินเข้ามาในบริเวณ ในสนามที่ผมบินนะครับ วันนี้ไม่มีลมบินดีมากๆนะครับไม่มีลมเลย เดี๋ยวหันกล้องไปทางตรงกลางนะครับหันไปทางขวา หันไปทางซ้ายนะครับ วิวทิวทัศน์อันสวยงามในเช้าวันนี้นะครับ เรือนไมล์สมจริงมากๆนะครับเหมือนได้มาขับจริงๆนะครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะผมว่ามันจะต้องมีพวกคันยงคันโยกด้วยนะฮะยิ่งดีเลย ผมนึกถึงหัวไม่ผมนึกถึงก้านไม้ขีดนะครับ นะครับสูงไปแล้วนะฮะสูงไปแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงต่ำหน่อยนึงนะครับ หันกล้องไปทางขวาบ้างนะครับ หันกล้องไปทางขวา พยายามให้เห็นตัวเรายืนอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราบินแล้ว เออไม่เห็นตัวเรายืนอยู่เนี่ยแปลว่าต้องมีอะไรบังอยู่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณภาพได้นะครับ นะครับ วันนี้ไม่มีลมนะครับ บินดีมากๆ มือใหม่หลายๆคนที่อยากจะมาเล่นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยนะฮะ เพียงแค่ว่าจำสถานที่ที่เราจะบินให้ได้นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราอยู่ ข้างบนเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราหลงฟ้าไอ้คำไอ้คำไอ้การหลงฟ้าเนี่ยมันต้องมีทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ต้องบวกกับชั่วโมงบินนะครับ ต้องบินบ่อยๆนะครับ ต้องบินบ่อยๆ การกะระยะก็สำคัญนะครับ นะครับเนี่ยครับ หันกล้องไปทางขวา เวลาจะเลี้ยวขวานะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองลงจอดนะครับ หันกล้องมาตรงกลางนะครับ ผมว่าเลยนะเดี๋ยวผมจะลองวนอีกรอบนึง เหมือนจริงมากๆครับท่านผู้ชม <laughs> เหมือนจริงมากๆเลย เหมือนน่ะ เหมือนว่าเราได้ขับจริงๆเลย แต่ตอนลงจอดก็จะ นี่ครับ ลงจอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองขึ้นใหม่นะฮะ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ ครั้งนี้ไม่บินไม่สูงมากนะครับ เอาแบบว่าพอพอ บินไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลงจอด นะถ้ามีตัวคันโยกน่าจะเหมือนจริงเลยนะ แล้วก็มีเป็นแบบพวงมาลัยสองอันซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนของจริงเลย เนี่ยครับลงนี่นิ่มนวลมากๆนะท่านผู้ชม ผมลงนี่นิ่มนวลมากๆเลย ผมว่าถ้าเทียบกับปีกล่างนะครับปีกล่างตอนนี้แทบไม่ได้เล่นละผมมาเล่นปีกบนละ ปีกล่างนี่คือก็ ก็ก็ยังเล่นอยู่นะ นะครับขึ้นแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวลงนะฮะ ผมว่าลงง่ายกว่าปีกล่างอ่ะ เดี๋ยวเราวนกลับมานะครับแล้วเราก็ โอ้ย มีเอียงนิดนึงนะครับ ตอนลงนี่คือต้อง ต้องลงให้นิ่มๆให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นลงอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เครื่องบินลำนี้ไม่มีประตูนะครับมีแต่หน้าต่างที่โล่งๆนะครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ตอนเวลาเลี้ยวจะเห็น จะเห็นได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยครับลงจอดเรียบร้อยเดี๋ยวขออีกรอบนึงแล้วกัน ติดลมแล้ว เหมือนจริงมากๆ มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตอนเวลาเลี้ยวล้อหน้านะครับนะครับอย่าไปเลี้ยวจนแบบว่าเยอะเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะต้องลด dual rate ลงอีก นะครับ โอเค สนุกมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเล่นแบบนี้นะครับก็ ลองดูนะครับ ทักมาแนะทักมาขอคำแนะนำได้นะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ มาที่เบอร์โทรผมนะครับหรือว่าใครต้องการที่จะสั่งเครื่องบิน อยากได้สักลำหนึ่งไม่ต้องไปนั่งประกอบเองทำเองนะครับก็ เอกสายหมุนมี ให้บริการนะครับ จะเป็นปีกบนแบบนี้หรือว่าจะเป็นปีกล่างแบบ spotter ก็ได้นะครับก็พร้อมที่จะให้บริการกับท่านผู้ชมนะครับเป็นแบบ เอฟ พี วี หรือว่าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับก็โอเคติดต่อทักกันเข้ามานะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็จะมีงานเข้ามาก็เป็นตัว อี ซี หนึ่งสามห้า เอฟ ศูนย์หก นะครับ มาซ่อมนะครับเปลี่ยน body แล้วก็ grip blade นะครับ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งก็จะเป็นตัวอ่า อะไรสี่เจ็ดศูนย์นะครับหางสายพาน ตอนนี้รอ blade มานะครับก็เดี๋ยวจะบิน ให้กับท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล่อง K-bar นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been Just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line.
Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.